ล่าสุดที่จังหวัดสุโขทัยนะคะคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถือว่าเป็นเจ้าบ้าน
ใช่แล้วค่ะ
บ้านอยู่ตรงนั้นเลยนะคะท่านออกมาบอกเลยว่าตอนนี้เองแนวกั้นน้ำของจังหวัดสุโขทัยได้มีการพังทลายหลายจุดแล้วเริ่มน้ำเนี่ยเริ่มที่จะเข้าท่วมบริเวณถนนหลายพื้นที่ไม่สามารถที่จะสัญจรได้ก็ย้ำเตือนพี่น้องประชาชนนะคะให้เก็บของแล้วก็ฟังการแจ้งเตือนของจังหวัดอย่างใกล้ชิดค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยว่าจากการลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำในจังหวัดสุโขทัยพบว่าหลายจุดแนวคันดินกั้นน้ำได้รับความเสียหายแล้วส่งผลให้น้ำสามารถไหลเข้าพื้นที่บ้านเรือนรวมไปถึงพื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชนอย่างเช่นที่บริเวณสิริปัญญารัตน์บริเวณสะพานสิริปัญญารัตน์นะคะตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงได้มีการเสริมแนวคันดินคลุมด้วยพลาสติกเอาไว้ขณะนี้ก็ได้พังเสียหายแล้วโดยจุดนี้ค่ะได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเป็นจุดเสี่ยงจึงมีความเป็นห่วงเป็นอย่างมากนะคะแต่ถึงแม้ว่าจะมีการเตรียมความพร้อมรับมือเสริมแนวกั้นน้ำเอาไว้ล่วงหน้าก็ไม่สามารถต้านมวลน้ำที่ไหลมาปริมาณมากได้ค่ะ
ทางด้านของนายสมศักดิ์นะคะยังได้เปิดเผยอีกค่ะว่าจากสถานการณ์น้ำนะคะยังพบว่า หลังแนวกั้นน้ำได้รับความเสียหายประมาณ 30 นาทีนะคะน้ำก็เริ่มเข้าท่วมขังบริเวณถนนหมู่ 6 ตำบลวังใหญ่ก็ส่งผลให้บางจุดเนี่ยรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ก็ขอย้ำให้พี่น้องประชาชนค่ะเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเดินทางด้วยความระมัดระวังซึ่งทางจังหวัดสุโขทัยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนแล้วนอกจากนี้ค่ะสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยยังเตรียมการช่วยเหลือประชาชนทั้งทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์สำหรับให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วทีมปฏิบัติการทางสิ่งแวดล้อมสำหรับดูแลสุขาภิบาลทีมจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ให้แก่ประชาชนทั้งนี้ได้รับรายงานว่าจังหวัดสุโขทัยปีนี้ค่ะน้ำมากกว่าปีที่ผ่านมาดังนั้นกำแพงคันดินที่อ่อนแอก็จะสู้ไม่ไหวจึงขอให้ประชาชนเตรียมเก็บสิ่งของและก็ติดตามการแจ้งเตือนภัยของจังหวัดด้วยนะคะซึ่งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้สั่งการให้สาธารณสุขจังหวัดแพทย์อสม.ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงเรียบร้อยแล้วนะคะโดยได้เร่งเคลื่อนย้ายไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวและขอกำชับให้ข้าราชการติดตามสถานการณ์อยู่ในพื้นที่ด้วยจะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันซึ่งขณะนี้ขอยืนยันค่ะว่าชาวจังหวัดสุโขทัยยังมีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมขอบคุณรัฐบาลที่มีความห่วงใยและช่วยเหลืออย่างเต็มที่โดยจะคอยติดตามสถานการณ์และช่วยเหลือประสานงานตลอดและเมื่อน้ำลดก็จะเร่งเข้าพื้นที่เพื่อเยียวยาในลำดับต่อไปค่ะ